อ่านว่าวับ เป็นก็คืออ่านว่าวับ บัวมันกลับหลัง จะมันเปิด งามล่ะ เพราะฉะนั้นลูกหลานตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ มันคือจะจบปอคือไก่คือเขา บ่เป็นท่า บ่เป็นท่า เนาะ
ครับ
เนาะค่ะ ผู้กำลังรับชมอยู่ทางบ้าน
ครับ
ตอนแลงเนาะค่ะ ต้มปลาค่อใหญ่ก็จัดให้ปู่เรียบร้อยเนาะค่ะ
ครับผม
ในราคา 90 บาท โลละ 90 5 กิโลค่ะ หรือสิเป็นคำเปรียบเปรยพังเพย มื้อแลงเนาะค่ะ 5 กิโล 90 590 บ่ จังไดนี่ล่ะ แต่เพราะว่าแม่ครูก็ฟันมาเรียบร้อยสามตัว
โอ้
แต่บ่ได้หลาย ได้ 10 บาท
ครับผม
179 971
179 ออกสามตัว
ค่ะ
แตกเลย
นั่นล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ล่ะ หาตั้งเทื่อเฮาก็เสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ มันเป็นรุ่นให้มีกำลังใจ
ครับผม
แม่นบ่ได้หลายก็มีกำลังใจนะคะ <laughs> ซื้อ 5 บาท 10 บาทเล่นไป
ครับผม
ค่ะ ซ้ำซ่าฮอดมื้อรัฐบาลออกเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็ให้กำลังแรงใจคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือนางถุงผ้าปู่เพิ่นก็มาเฮ็ดอิหยังก็งานศิลป์ลายไทยติเพิ่นเฮ็ด
ครับผม
อันเขียนไว้ทางหลังให้ปู่นั่นแม่ฮอน
ครับผม
ก็เป็นภาพเนาะค่ะ แม่ครูก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะ บ่ถนัดทางนี้
เอิ้นภาพหยังอาจารย์
ลายไทยค่ะ
ลายไทย
ภาพลายไทยค่ะ เป็นลายไทย แล้วก็สิเอาองค์ปู่พญานาคอยู่นี่ล่ะค่ะ ด้านนี้สิย้ายไปจักมื้อใดปู่สิย้ายเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดมาก็สิได้กราบสักการะบูชาเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วพร้อมกับต้นไม้เนาะค่ะ คุณแม่นิพาพรเนาะค่ะ
ครับผม
พร้อมกับครอบครัวเพิ่นนำต้นไม้มาถวายปู่
ครับ
ค่ะ แล้วก็เทิงปัจจุปัจจัยเนาะค่ะ เพราะเพิ่นได้ 14 แล้วก็ไปสั่ง 95 แต่ว่าได้ 94
ครับผม
เข้าบนล่างนะคะ เพิ่นก็เลยได้ เพิ่นเป็นผู้โชคดีเนาะค่ะ ผู้เพิ่นมาเอาน้ำนั่นล่ะค่ะ คือสิแจกน้ำอยู่วัดปู่เททอง
ครับผม
งวดสิมาปู่ว่าวันที่ 15 เนาะค่ะ วันที่ 15 ให้ไปแจกอีก
ครับผม
ให้อีนางอัน กองกอยเนาะค่ะ ให้ว่าเอาเงินมัดจำไว้แม่นบ่ว่า
เหมาค่ะ ค่ะ
ครับผม
เท่าใดก็ถ่ายเท่าใดก็หก
เหมารอบเหมาคิว 792ค่ะ
792เนาะค่ะ
แต่ว่าคือใบเงินนี่672
ติ
ค่ะ
เออใบเงิน672 ที่เอาให้เพิ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ ออก67ไปเมื่อกี้นี่ค่ะ
ติเอาเก้าเอา792แม่นหยังบัดนี้
792นี่เหมาคิวค่ะ คิวที่
โอ้คิวที่ 792
แม่นค่ะ ให้วันเหมาเพิ่นเนี่ย เพิ่นเป็นคิวที่นี่
ติ
ค่ะ ตรงกับทะเบียนรถแม่เพิ่น
อืม โอ้พอดีสามตัวตรงเลย
ทะเบียนรถแม่เพิ่น972บ่แม่แตงโมค่ะ
ปู่ก็ทักไปเนาะค่ะทักไปก็ถูกเลขท้ายรถเพิ่นมื้อนี้เพิ่นแก่ต้นไม้มาให้ว่าแม่ครูบ่ได้เบิ่งท้ายรถเพิ่นเลยแล้วบ่รู้พร้อม
ครับผมอ๋อ
เขาบ่รู้จักเม็ดว่าท้ายรถเพิ่นตัวใดแต่เพิ่นเอาต้นไม้มาถวาย
ครับ
แม่นค่ะ
เนาะค่ะ แม่ครูก็บ่เห็นแต่ว่าขึ้นมาแต่ว่าปู่ทักมาหามาเหลียวเบิ่งแม่นค่ะทั้งสามตัวเลยค่ะ
สามตัวเลย
ครับผม
ให้ว่าเป็นตาน่าอัศจรรย์เพราะว่าแม่ครูก็บ่รู้คือกันเลขท้ายรถเพิ่นซ้ำเลขท้ายรถเพิ่นตัวตรงๆแม่นตัวใดวะ
972ค่ะ
972 ของปู่ผัด792
สามตัวครับ ครับผม
ค่ะ
ตัวตรงเพิ่น972ฟังคักๆเด้อค่ะ972เนาะค่ะตัวตรงๆคือ972แต่ว่าที่ปู่ให้จัดคิว 792แม่นบ่แม่น
ครับ 792
ค่ะ
บ่วันนี่ล่ะแม่ครูก็จำบ่ได้นะอันนี้คือ
แม่นค่ะ
ครับผม
เขียนไว้แม่ครูก็เบิ่งตามที่เขียนเนาะค่ะ
เหมาค่าน้ำนี่ถ่ายเงิน672 บัดนี้
นั่นล่ะ อย่าพลาดคลิปอย่าพลาดเนาะค่ะต้องเบิ่งต้องเบิ่งทุกคลิปทุกช็อตเพราะว่าบางเทื่อบางทีแม่ครูก็บ่สามารถสิเว้าให้ได้ทุกตัวเนาะค่ะห่าลางเทื่อมันก็ลืมใครตัวมื้อนั้นมื้อสุดท้ายแม่ครูได้14ให้อยู่
ครับ ครับ ครับผม
<laughs> ได้เขียนให้อยู่ตอนสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะก็มีผู้โชคดีเนาะค่ะนี่ล่ะเพราะฉะนั้นเราพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อติดตามไปเรื่อยๆ
<chuckles> ครับผม
ปู่ว่าบ่ทันได้แม่นก็เราก็อย่าฟ้าวซื้อก็ได้นะคะเอารอติดตามฟังปู่เว้าปู่จาเนาะค่ะเนาะค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ
ครับผม
หันว่าตัวแว่นตาว่าใคร
อืม หาแม่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเรื่องแว่นตาเอองามเลยกับพ่อชายเออก็คือจะเห็นสามตัวตรงแล้วเนาะ
จ้า
ครับผม
เออนะขันนึกมนต์เออนึกมนต์ขั้นบ่นึกมนต์บ่มาได้ทางไงละ
ครับผม <chuckles>
ต้องมือกุ่นกลิ่นธูปควันเทียนแปลงขันหามาคารวะแม่นบ่
ครับผม
เขาจังอื่นว่านิมนต์ไปหาพระหาเจ้ากับแกงขันไปกับว่านิมนต์เด้อว่านิมนต์แต่ปากละก็ต้องมือขันดอกหมอกดอกไม้เทียนหาคูดอกไม้หาคูเขาก็เลยเอิ่นว่าขันหาเข้าใจบ่
ครับผม
เขาบ่เอิ่นว่าขันถือเลย
ครับ
เขาเอิ่นว่าขันหาเออคารวะองค์ปู่ท่านคือจะคือแล้วเออนิมนต์เด้อพอเด้อปู่ชื่อผาขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุมมารับรู้รับค่ะว่าลูกร้านเฮ็ดอีหยังเด้อมึง เออ ว่าจังไรอีนางถุงผ้าว่าจังไรมาถูกมั้ย
ค่ะ มาเพ้นลาย
เออ อีนางถุงผ้าว่ะ
ค่ะ
อีพ่อตั้งมกตั้งใจหรืออีพ่อผู้ขาว่าอยากนะผู้ใดนะ มาด้วยจิตมาด้วยใจใครจะว่าอะไรก็ช่าง เหมือนบ่สนใจผู้ใด เหมือนลมพัดโพงเนาะ เนาะ ใครจะว่าอะไรก็ช่าง เราให้ว่าธรรมะมกธรรมะใจ อย่าคิดนะลูกเนาะ
ค่ะ
เออ คิดให้เป็นกุศลเป็นบุญของเฮา เพราะว่าเคยคิดมาตั้งแต่ได้เท่าใด มาคือเป็นรายไทย ปาดที่โทษมาฝีมือดีใช่ไหมเนาะ
งามบ่ปู่
โอ้ ก็งามถืกใจพ่อ พ่อเรียกเอาเลย
ครับ
งามงาม สมควรได้รางวัล อีนางถุงผ้า สมควรได้รางวัล แม่นบ่ อีนางก้องก้อน
จ้าปู่
เดี๋ยวพ่อจะให้รางวัลเนาะ
ค่ะ
เออ ถามว่าคือได้รางวัลไปพอไก่หอดคิวแน่นอน คิวหนึ่งไม่มีพลาด เดี๋ยวจัดให้เนาะ
ค่ะ
อ้าว ว่ามาบักเขืออืด อีนางกล่องกล่อง เออ ก็เด้อ เออ อันนี้บักเขืออืดขัน เพราะว่าขันบักเขืออืดนะ เอาพอว่ามันไก่ได้คนร้ายว่าขัน ขันบักเขืออืดขอคารวะอืดพ่อตา ถามว่างวดนี้เป็นยังไง พิจารณาให้น้อย ผู้นี้ว่าโอ้คือ เออ ถามว่าถึงมือโคตรบ่บักเขืออืด มือนี่พอมือนี่ มือนี่เป็นหยังคือบ่เอาล่ะ ให้เราบ่เอาเฉยพอเกิดเรื่องใหญ่
ซื้อปลาคออยู่จ้ะปู่
ข้าคือปลาคอ นี่คือข้ออ้างเนาะ เป็นข้ออ้างเนาะ
แซ่บบ่ล่ะต้มปลาคอปู่
หน่วยบางเช้าก็เว้าได้เด้อคนเนาะ
ครับผม
ต้มปลาคอถูกใจ อร่อยมาก สมควรได้รางวัลบักเขืออืด
ครับปู่
ขี่รถคันไหน ขี่รถคันไหนไปคือ
6241 ปู่
โอเค ค่ะ บ่ผ่านพอบ่ได้กินนะ คันขับรถบ่ผ่านแม่นบ่ลูก
ครับ
แสดงว่าบักเขืออืดขับรถผ่านนะ
ครับ
ก็เลยได้กินต้มปลาคอใหญ่ โอเค ได้รางวัลบักเขืออืดก็คือได้รางวัลตอนแรกๆ นี่ล่ะ
ครับ
เออ สมกับไปคือปลาคอราคา 90 อยู่นะเนาะ
ครับ
จ้ะปู่
โอเค ผ่าน ผ่านได้ได้ เบิ่งระยะไกล บ่ได้เบิ่งระยะไกลเนาะ บ่ได้เร่งไกลแล้วเร่งไกล
ยิ้มแล้วเลยจ้ะปู่
อันนี้เอฟซีของผ่านทางช่องเดิมแล้วรู้อันไหนดูรายชื่อสิ ครับ เขียนถูกไหม เหมือนไก่เขี่ยไหม ธิดารัตน์ ใครรู้เขียนรู้
ครับ
บุญนำ
ครับ
ขามงวิไล หนูจันทร์ พูดนะ มือหอดหนูจันทร์ มือหอดเป่า มือหอดกฤษดา มือหอดขยุมพร มือชุติมาพร โอ้ หลายคือหลายเรื่อง
ปู่อ่านเก่งปู่
ราว โอ้ เก่งเนาะ คันเทพนะ
ครับผม
ว่าไม่ปอกคือไก่คืออื่นนะ ยืมมือจะเขียนแล้วยังอ่านบ่ออก จักชื่อว่าจังได
ครับผม
เขียนแล้วจักว่าจังได
เขียน
อ่านให้เด้อ บักเสี่ยเอกอ่านให้อ้ายเด้อ เออ จังไม่อยากเป็นน้อง
อ้ายยิ้ม
อ้ายยิ้ม เดี๋ยวน้องเอกสิอ่านให้เด้อ บาดนี้บักน้องเอกกับปึกพ่อบักน้องเอกคือกัน โอ้ย ปึกพ่อปึกพ่อกัน เออ อีนางกอกรมาสรุปให้ได้ถอกว่าซั่น อ้ายเขียนจังซี่ล่ะ แต่ว่าบักเสี่ยเอกอ่านจังซี่ล่ะ เออ คือว่านั่งวับว่าค่ะ เขียนนะว่า คือแค่บัว บอใบไม้ ไม้หันบอแหวน ว่าวับ เป็นก็คืออ่านว่าวับ บัวมันกลับหลัง จะมันเปิด งามล่ะ เพราะฉะนั้นลูกหลานตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ มันคือจะจบ ป.คือไก่คือเขา บ่เป็นท่า บ่เป็นท่าเนาะ
ครับผม
เอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา กิจการงาน ขอให้เจริญก้าวหน้า ร่ำรวยเด้อลูก ร่ำรวยเด้อ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ ห่างไม่อยู่แต่ไอ้อีนักก็เก็บ
สาธุ
จ้าปู่
เออ อะไรอีกบ้าง หมดยัง
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วบ่
ครับ
หมดอีหลีอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาจ้ะปู่
เออ บางท่านเอาคืนก็ว่าจังซั่น
จ้า
ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นลูกหลานได้ตั้งใจนะลูกเนาะ ได้ตั้งใจ อยากกินอยากทานอยากเฮ็ดอยากสร้างไปข้างหน้า แบบนี้คือพอเว้า เฮ้ย เป็นตาย้านหลายเด้อ เมืองนรกว่าค่ะ บ่เป็นตาไปจักเม็ดเนาะ
ครับผม
เออ เพราะฉะนั้นลูกหลานก็เลยได้ตั้งใจ อยากเฮ็ดอยากสร้าง แม่นบ่ถืกเลขถืกเบอร์ผู้ข้าก็คือเก่าผัดว่าได้เนาะ
ครับผม
นั่นล่ะ พออยากดึงลูกหลานถืกตกนรก ถืกควรข้างเก็บปวด ขอถึงทักถึงชอน ทรมานเหลือเกินนะลูกเนาะ
ครับ
ชั่วสิได้ผุดได้เกิด ชั่วสิได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ชั่วสิได้มาเกิดเป็นคนได้ บ่แม่นเรื่องง่ายไรยืม
ครับ
เออ ฮอยภพฮอยกัปฮอยกัลป์ เออ ชั่วสิได้โผล่หัวขึ้นมา ชั่วสิได้มีโอกาสมาเว้ามาจา มาแก้ตัวใหม่ ผู้ลางคนก็ยอมแก้ไข ผู้ลางคนก็บ่ยอมแก้ไขตัวเอง มันเป็นจั่งซั้นเด้อ นั่นล่ะ คนบ่ยอมแก้ไขเจ้าของ ปล่อยให้มันครอบงำคือเก่า มารก็นำครอบคือเก่า คือให้เฮาตกนรกอเวจีคือเก่า บ่ยอมรับฟังคุณครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นดึงเฮาไปที่สูง ว่ามันที่ต่ำ ลูกหลานกะสมควรจดจำไว้แล้วเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ให้เป็นคติธรรมสอนใจลูกหลานทุกผู้ทุกคน ให้พินิจพิจารณาก่อนสิเดินไปทางหน้า สำหรับมือต้มปลาคอไงราคาเก่าทิพก็ได้กินพอดี
จ้าปู
แค่ถือใจแต่ว่าเป็นหยังคือมีตัวเดียว บอกให้เอาหากันยังได้หนึ่งอยู่เนาะ
ครับผม
จ้าปู
ดื่มเอ้ยบอกให้ไปชื่อป่า5 กิโลนะหมายถึง
ค่ะ
พอได้หนึ่งตัว เนาะเอาแต่ว่าก็อิ่มแล้วหนึ่งก็ได้เนาะ
อืม
หนึ่งตัวก็อิ่มป่าตัวเดียวอิ่มเนาะ
อิ่มอยู่บ่ปู
ลูกร้านก็ได้กินน้ำแดงดูนะ
ครับ
บ่แดงหรอกว่าหลายเกิด
จ้า
เนาะ
ครับ
ว่ามันกินหลายก็พอ
ยิ้มสดน้ำจะบ่เหลือปู
แค่อย่าเมาแล้วลืมนะ อย่าเมาน้ำร้ายนะ
ครับผม
บ่ได้เลยเว้าอยู่ผู้เดียวยิ้มอยู่ผู้เดียวบ่ได้เลยยิ้ม
ครับ
ไปถึงนอนฝันยิ้มอยู่หัน90 90อยู่หันไปคือยิ้มอยู่เมื่อคืนได้ยิ้ม มองเห็นเลยมองมึงกึ่งเถอะเนาะมาคือเก่าชิเถอะเนาะผัดว่าได้ยิ้มนะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เงยหน้าขึ้น อันนี้สำหรับมือนี่คือ
ครับผม
สำหรับคนตาหวาน
ครับผม
เนาะดื่มอย่างเดียวมันเปิดกันค่ะ สำหรับอีร่างทุงถามมาหาพ่อมือ
ค่ะ
สงสัยจะมีรางวัลเอามา เดี๋ยวพ่อหารางวัลให้มา มือว่าเดี๋ยวบางก็เด้อหันว่ามีก็ได้เรียนหาละ มาถึงมือวังเด้อบังก็เด้อ
อิหยัง
มันผู้ใดถือเลย มาใช้ขัน ถือเลยถือโบได้มาทำขันใช้ขันมาโลด
ออกปลาคอ90ปู
ออก90แล้ว
ก็เว้าก็มีงานได้ยิ่งทุกว่า แต่ยังว่าได้กินแล้ว ได้กินแล้ว
สามตัวก็ได้กิน
มันเปิดจะขายได้แบบเสืออื่นแม่บอก
ได้อีหลีปู
มันจะได้อีแล้วว่าไม่เคี้ยวเลยเหรอ ของแท้นะ
หัวสุดเสียงเลยปู
รีบพักเลยรีบพักเลย
คักบ่บ่ะ คักบ่บ่ะ
คักอยู่ครับปู
ครับปูครับ
น่ะแล้วว่าพ่อได้กินต้มปลา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มือแรงง่ายบ่ง่ายบ่ง่าย มือแรงถามว่า อ่ะของอีร่างสงผ่าเอามันคือบ่คือปานใดเลย บ่คัก 1 2 3 4 4 4 4 4 4บ่มัน4กับบ่มัน
โยกับว่าเมีย
4 4เอาหามันเลยจ้ะก่อนโป้นะ
เอาให้มันแล้วเด้อปู
1 2 3 4
1 2 3 4
1 2 3 4
เอาใครอื้อร่างทุ่งผา เป็นรางวัล เร็วเร็วเป็นจะมาดึงขึ้นได้ บักเขือเออแล้วมามัวก็พอละ เอาหนึ่งพ่อให้ติดเด้อลูกเด้อ
สา
ค่ะ
ให้ไป
ธุสาธุปู่
ต่อขึ้นต่อห้อง
อ๋อเด็ดติด
ต่อคืนนี้เหรอคะ
ต่อมืออื่น
ต่อมืออื่น
ต่อมืออื่นได้นะลูกนะเพราะว่ามือนี้มันขำแล้ว
เอารอบ
คักแล้ว
เอารอบเด็กๆก็ได้
หลังจากทุ่มไป
มือนี้มันขำพอกระเทิน
ตีสองก็ได้
ต่อมืออื่นก็ได้นะลูกนะไม่เป็นไร
ต่อมื้ออื่น ค่ะ
ปูนี่จ้ะเขาหมักเสียเอก
ก็คือตะวันนอนสอนงาน ก็คือแล้วแม่ เห็นท่านตาเห็นท่านตา
<laughs>
ยังไม่เห็นท่านตาเนาะ
นะครับปู่
บอกเสียเอกก็คือได้โชคอีกละ
อืม
เห็นบอกไปคือปากข้อไง
ได้อีดีปู่
ยืม
ครับผม
โอ้ยคือเก้าชูเก้าชู ว่าบอกคิวเนาะยืมเนาะ
ครับผม
หันมือโขกมือหลักมือโขกมือหมาบอกเสียเอก
ยัง นั่นน่ะบอก
ครับปู่
สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเมืองได้เก้าสิบอีก
เก้าสิบอีกเก้า
ครับ
อย่าลืมแล้วบอกเสียเอก
สิบ
แรงเข้าซิบีกว่าปู
เด้อ เอวคือ
ครับ
หลานยืนหมูยืนแม่มันงานนังบ้า โอ้กูจะไปนั่งไกลๆอีพอด้วยวะ ผู้รังคนบานะ
ปูสามตัวตรงนะจ๊ะปูคนละครึ่งนะจ๊ะปู
แล้วจะมาถึงตรงแล้วหายเช้าตูเราตรงก็ตรงกับเรื่องของมันตัว มา ไม่เป็นไร วันนี้พ่อจะให้รางวัล สำหรับคนทำงานดีเนาะลูกเนาะ
ครับผม
จ้า
คนทำงานดีก็ต้องมีรางวัลได้อยู่
ครับ
บ่คิดหน่อยคิดไงบ่คิดเล็กบ่คิดหน่อยเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกร้านคือด้วยมุกด้วยใจก็ต้องมีรางวัลจะคือละยืมเอ้ย
ครับ
บ่ว่าผู้ใดนะลูกเนาะ
ครับผม
คอยเป็นคอยไปลูกร้านพอเมื่อทุกผู้ทุกคน เฮ็ดถูกต้องคองรำถึงเวลา ก็เบิกบุญได้เนาะ
ครับ
สำหรับอีนางถุงผ้า จะได้คิวเร็วๆนี่ได้
สาธุสาธุ
สาธุสาธุปู
จะได้คิวเร็วๆนี่ได้ยืม
ครับผม
บ่โดนไหม ไม่นานเกินรอนะ
บัญชีใหม่
ขั้นอีพอบ่หันตรงกลางกับบ่ถือว่าค่ะ
ใช่อะ
เฮ็ดบ่เปิดว่าค่ะ
ตรงหลายไหมปู
ตรงคักตรงแน่
ซ้ำกับสร้างเสยผู้นี้ปู
โอ้ เพียงคือเลยบ่มีขืนบ่มีร่วงเรื่องอีนางว่ะ โอ้จังหวะค่ะเอาจังคือ
สร้างเสยกับคำใดคำนั้นคือกัน
ถามว่าวันที่16อีนางถุงผาเบิกบุญว่าท่านใดอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
ยังไม่ได้
90 แล้ว
ค่ะ
ถามว่าอีนางบ่ายคือเสียกเบิกได้ไหม
โอ
อ้าว
้
ตัวบ่มาแต่ว่าใจมากนะนางเถียงกับพ่อเลย
อืม
ปานนั้นคือถือคิ้วลูกบาชาดี สอนแทรกเขามาเด้ออีนางบ่ายคืออะไรแหมตัวไม่มาเอาเถียงมาเนาะ
ค่ะ
<laughs>
หูจักแล้วเป่าขวานพ่อน่ะนะ บ่ได้เป่าขวานพ่อแต่พ่อจมคือว่าค่ะว่า
ทุกวัน
นางเบิ่งอยู่บ้านนี่ล่ะว่าค่ะ อีนางบ่ายคือ หอยคิ้วแล้ว จะเครียดโดนร้าย คือหายก็ดอก หายก็ชาติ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 ว่าทางว่า อีนั่งบ่ายคือก็จะทำบุญคือกันว่าค่ะเอาก็คือเอาอีนั่งบ่ายคือฝากไปให้แล้วนะลูกเด้อ
ค่ะ
ถึงเวลาเลยเป็นผู้อาวุโสนะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นั่งบ่ายคือท่านอาวุโสนะไม่ใช่ธรรมดาโอ้ได้เป็นขั้นอาวุโสแล้วนะลูกเนาะ
<laughs>
คือว่าเรียนว่าได้นะเพราะฉะนั้นคือให้ก็ให้บ่ให้ก็ว่ามาว่าทางนี้
โอ
ใช่ปู่
ครับผม
เพิ่นละเครียดให้พ่ออยู่ได้
พูดอย่างนั้นจริงๆด้วย
เออ
เครียดให้พ่อรับแต่ช่างมากมากทั้งเฮ็ดบ่ายคือทั้งจมป่านใดเนาะคือให้ตายก่อนบ่คือให้ตายก่อนเฮ็ดบุญบ่พุ่นน่ะบ่เชื่อไปถามเด้ออีนางทุ่มผา
จริงๆค่ะจริงๆปู่
พอนั่งก็นี่ละพออย่างนี้นะคือให้ตายก่อนมันบ่พอว่าซั่นเฮ็ดจังไดคือได้เฮ็ดได้สั่งน้ำเพิ่มอย่าเฮ็ดต้นง่ายๆอย่าไปหาอีพอว่าซั่น
ถ้าไม่ได้ต้นใหญ่ไม่
เอา
ตัวสูงตัวลง
มานะปู่
จะเปิดคิวหา
ลงทันพอดี
จำไว้เจ้าของเป็นท่านอาวุโสเก่าที่หลังก็ได้ตัวมันหนักมาชา
ท่านอาวุโส
อ้าวฝากไปให้อีนั่งบ่ายคือถึงเวลาแล้วเด้อสิได้คือได้สั่งข้าพอบ่ให้ก็บ่ได้เปิดคิวให้ซะ19เอาอีกแล้ว
19นะ
โอ้กูมีงานหลายแล้วค่ะกูมีงานรับ19ละเขาอยู่ในเราก็มึงอย่าง19รถกูว่าท่านใดจ่ายค่างวดกันรอบ19ผู้ใดสิเอาก็เอาท่าโด้ว่า กูเช่าเอาแล้วว่าค่ะกูขอพักใจก็มาแต่ก็แล้วแต่ละเนาะพ่อให้คิว19มันเองนั่งบ่ายคือได้คิวที่19คือเอาบ่เอาก็แล้วแต่เนาะ
จ้าปู
บ่ได้บังคับผู้ใดก็ยืม
ครับ
อยากได้ก็เอาจังเอาคิวอื่นถ้าพอว่าช่างฮะห้ามนำไผว่าขอพอขั้นพอให้คิวที่19ก็นู่นนู่นนี่นี่อีกละกันนอนนี่ละรถกูถือเลือดลูกกระไดแต่ปีกายเนี่ยว่าท่านออกจากคือเราอะค่ะว่าได้เว้าเรื่องเลขหรือล่ะเว้าเรื่องคิวรถคือ <laughs> คิวรถ
คิวรถ
คิวมันรถ
รถลงนะ
โอ้ยงอว่าถือว่าเว้ารู้นะว่าคือเก่าก็ยังว่าคิวมันรถเนาะให้คิวที่19แม่เป็นยังมันต้องรถเนาะ
รถข้างหน้าข้างหลังค่ะปู
อึ้งนั่งบ่ายซื้อเสียงพอไหมให้แต่ซื้อเก่าจมดีแล้วก็ให้มันลดลงเนาะก็แล้วแต่คือเอาบ่เอาก็แล้วแต่แม่ว่าอึ้งนั่งกองก่อน
รถข้างหน้าข้างหลังของปู
ครับผม
เขายังถามอีก
อืม
โอ้ เอ้ย
นั่งถุงผ้าตรงเด้อปู่เด้อบอกตัวใดซื้อตัวนั้นเด้อ
เอออีนั่งตรงผ่าก็ตั้งหักหรอกอันนี้ว่าอีนั่งบ่ายคือ
ครับ
ขอรักคิวเนาะ
ครับผม
ให้ชิบเก่าผัดต้มเลยบ่า นี่ละนี่ละเงินค่าบ่ายคือกับมือ ก็คือเฮ็ดจังไดเว้ยว่าค่ะโจมให้พ่อ เอาคิวรถทับไปเอาคิวรถทับไปมันหนักหลาย
เอาคิวรถ
คิวมันรถ คือนี่คือเกิดแล้วนะ เดี๋ยวอีนั่งถุงผ่าจะคุยกัน
เล่า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ครับผม
จังคุยกันที่หลังเลยมันไม่ได้ออกมืออื่นมือหื้อนี่นะ
แม่นปู่
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว16 17มือกันนะว่า16 17อยู่ ก็คือให้ตรงปันได้ละมันออกวันที่16 17เนาะ
จ้ะ
ครับผม
ก็สมควรคือรู้เรื่องรู้เรื่องพอว่า เนาะ เอามาว่าแต่พอบ่ตรงแต่ของคือบ่ตรงเองนะ ถึงว่าโทษพอบ่ได้เนาะแต่ว่าเชื่อเองยังฉลาดเนาะไปคือป่านยังเอาเก้าสิบ อันนั้นว่ากินแรงกินแรง
เออครับผม
คือไรพอคือ
ครับผม
ว่าผู้ว่าเอาก็คือไรเกิด
ครับ
แต่ผู้นางเราก็ถึงจะเอาว่า ไม่คือไร นางนึงไม่เอาน้ำเขาจักบาท
ในส่วนตะต้มปลาเนี่ยปู่
โอ้กินกลางซะเด้อคันว่าเอากินกลางซะแล้วก็กินหัวปลา
นั่งอยู่เนี่ยในส่วนตะต้มปลา
แต่แค่ผู้กระดาษมันบักเชื้อเอง มันหัวอยู่
ได้อาหารเลี้ยงเลยปู่
บาดใจแค่ เอออีนางแต่งูก็จะคือ ก็ยังว่ากินกลางซะ
กินกัน
แล้วก็กินหัวเขา
เอาเด็กๆนะ เอาเด็กๆกินดอกเด็กเตี๋ย
หวานคือเก่า
ว่านอีคือเก่า ว่าคืออะไรจักเทือบักผ่า หน่วยละ17 บาทเยี่ยมก็ได้กินแล้วนะ บ่เลิกราดอก17คือจังไรก็บ่เลิก
ตัวละ
บ่เลิกล่าบ่ปู่
เออแต่ว่าเก็บแต่เก้าสิบนี่ตื้อ ผู้บ่ได้กินแล้วกินแต่กลางนี่ตื้อมันเป็นแต่เรื่องแต่
สภาพว่าแล้ว
เนาะ เอาจังทางละ
ครับปู่
มือแรง เออ บักเสียดื่มอยากไปกินบักพร้าวก็ไปกินหน่วยละ17นั่น
ครับผม
อยากให้เว้าดู
ครับ
เอออะ หายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าอ่ะเฮงๆแล้วก็รวยๆมาลูกนะ
สาธุสาธุสาธุ